โอ้ยเนาะเขาเดินตามหามันตัดพื้นอยู่นี่อันนี้ โคตรแล้วอันนี้อยู่เอื้อนเอาหูเม็ดอันนี้เนาะ โอ้พัดกับเสาเมฆว้าวยังบ่พ่ออยู่นี่ทางนั้นก็เฮ็ดทางนี้ก็เฮ็ดเนาะแบ่งเวียกหลายอย่างโอ้ ยังนะ อ๋อเห็นเมนเข้า
เกือบ แค่จะดึงทัน
ขี้ยากคอยอีกแล้วมาแต่หึงนะบ่
เฮิงเติบแล้ว
เพราะจังว่าเมื่อหากระตูพุ่นจังบ่เห็น ไปเห็นแต่พ่อว่าพัดเพิ่น
เอ้ยไปจังใดตูบตับมันก็ยากหั้นนะยากเด้
ตัดไม้อยู่ อ้าวตูบก็ให้เขาเจ้ามาจ้าง คนไป
โอ้ยพันจะมีเงินอย่าว่าฉันกว่าบ่ได้มีเงินนี่เงิน
ฮะ อ่าน
มีอยู่นี่สี่สิบพันนี่มี
งานใช้ซอบนี่นะ
หมดแล้วแปด แปดซอบแปดซอบแล้วไปใช้หนี้อยู่พุ่นก็แสนไปหั้นนะ
อืมเดือนมัน
คืนไปเท่า
ห้าสิบพันบ่นี่นะ
โดยได้ห้าสิบพันเหลือนั่น
ห้าสิบพัน มายืมได้ไหม ได้บ่
โอ้ย <laughs> อย่าวางฉันกว่า
งาน เอาเนาะกลับมาอยู่กระทบ ของทางเอ้ยอุตสา ไปทางไหนกันเบิดเด้บ้านนี้เนาะ อ่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทางไหนนี่ ฮัลโหลอยู่อยู่บ่ โอ้บ้านนี้ อืม มาเข้าไว้บ่หรือว่าจังไดอันนี้เนาะ ไปทางไหนแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ มาบ่เห็นไผเลยบัดนี้พี่น้องจักอยู่สิใด กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบเจอกับบ่เสียงคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมมายาม เนาะทางเอ้ยอุตสาแต่ว่ามาบ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย อ่าจะมา พูดมาคุยถามน้ำกันอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ก็ถามเข้ามาหลายอยู่พี่น้องเนาะเป็นจังไดเด้บ่เสียงเอ้ยว่าซั่น อ่าเขตของทางเอ้ยอุตสา อ่าเจ้าน้ำเจ้าไหนมีที่ดินตอนหญ้าให้แล้วเนาะที่ดินใหม่ แต่ว่าเพิ่มเติมหยังก็คือเงียบสม้อยแท้ว่าซั่นเป็นจังไดไปอัปเดตให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นเนาะอืมก็แน่นอนพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็บ่มีหยังมาเพิ่มเติมพี่น้องเอ้ยตั้งแต่บ่เสียงอ่าได้เป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เนาะซื้อที่ดิน แล้วก็เฮ็ดรั้วแล้วก็ตามมาก็เจาะน้ำบาดาลให้แล้วก็ยังบ่มีหยังเพิ่มเติมมาเพราะฉะนั้นก็ อ่าบ่เสี่ยงเนาะ ก็นานๆที่จะเข้ามาเยี่ยมมายามมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันถ้ามีเพิ่มเติมมาแบบด่วนบ่เสี่ยงก็จะเข้ามานะพี่น้องเนาะอืมแต่ว่ามาบ่อยู่ซ้ำจักแนวใดบัดนี้จักสิถามไผบัดนี้พี่น้องเอ้ยเจ้าของก็บ่อยู่ เว้าเองเออเองไปบัดนี้เนาะโอ้ย คือว่าเสียงพันไม้ต่ำต่ำจะว่าอยู่ลงพุ่นบ่จักอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ฮะเดี๋ยวบ่เสียงไปเบิ่งก่อนซะพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่พุ่นเนาะ อืมอาจจะแม่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยต่ำต่ำอยู่นี่เนาะ ใส่ตัดพื้นเฮ็ด ฐานนี่ โอ้ โอ้ยเนาะเขาเดินตามหามันตัดพื้นอยู่นี่อันนี้
โดย
โคตรแล้วอันนี้อยู่เพิ่น เอาหูเม็ดอันนี้เนาะ โอ้พัดกับเสาเมฆว้าวยังบ่พ่ออยู่นี่ นึกว่าเอออุตสา
โดย
เพิ่นออกไปนอก
เพิ่นออกไปหิ้วพื้น
อ้าวพ่อแล้วเนาะ โอ้ยบุกมานึกว่าเรามาตัดพื้นอยู่พี่บ่แม่นนี่เนาะ ว้าว
สบายดีเด้อบ่าวเชียง
โดย
โดยสบายดีครับ
สบายดีเลยเด้
พามันยังอันนี้เนาะ อ๋อเฮ็ดทานคือเก่า
โดย
เลื่อยบ่ได้มีบ่
นี่
อืมเลื่อยในช่วงสิคักแท้
ขาป่าตัว ไม่ดูเพิ่นเหนียว
อ๋อ อืม โอ้ไม่รู้เลยอันนี้เนาะ โอ้ย
ควานใช่หรอ
โอ้ไม่รู้นี่คือบ่เอา บ่บ่เอาไว้บ่นี่นะ ลำงามแท้อยู่ดอก อืม ว่าแล้วมันนั่นเนี่ยเนาะ
โดย
มีดงออันบ่เสียงซื้อมาให้หั่นบ่
แม่น
อ๋อเถอะ ตัวใหญ่นี่ก็เอาเรื่อยแล้วพอได้นั่นไง
แม่นใหญ่เอาเลยเอา
อืม เนาะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน หากก็เริ่มเฮ็ดบ่นี่นะ
แม่น หากเริ่มตัด
ตัดพื้นบ่
โดย
ตัดแล้วอยู่ไปละสองกอง
อืม
สิพอแล้วบ่เสียงเลย เอาอีกประมาณสองล้อ
อืม
เดี๋ยวก็ไปอยู่เอาแถวเทิงมาใส่กัน
เอาเนาะเฮ็ด ทางนั้นก็เฮ็ดทางนี้ก็เฮ็ดเนาะแบ่งเวียกหลายอย่างโอ้ ยังนะ อ๋อเห็นเมนเข้า
เกือบ แค่จะดึงทัน
สิยากคอยอีกแล้ว
แค่จะดึงทันหมด
<laughs> เนาะ
เข้าพี่แล้ว
เมื่อยแล้ว ว้า ดีอยู่ดึงของทันกินนี่ฮะ
แค่แล้ว แค่นี้จะเอาออกจากนิวิต
เออ
เข้าพี่
มันเกาะตัวเทิงคุณบ่กินนี่
แม่น ดึงมีดผัดลงมานี่นี่ เธอไปเข่าตัวนี้เซ็ต
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เข่าแท้อันนี้ก็เนาะ อื
แม่
ม
ฝนคู่มือบ่เพียง
ใจลูกไปโรงเรียนบ่
บ่บ่ได้ไปบ่มีรถไป
เออ
เธอไปเข้ากับป้อมบ่
ว่าแสดงว่าแท้เลนฮ้อนบ่ข้องกับปลอม อืม อืม
ไปจะไปนำน้องฝนนางฝนกับน้องอีดี้บ่ได้ไปว่ามัน
บ่
แม่นบ่
ไปอยู่มากจะออกไปนอกพุ่นมั่งกินพุ่นเนาะ
น้องอีดี้บ่ได้ไปโรงเรียน
ออกไปนอกกับเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียน
เออ
จะเก่าผากไปน้ำเพิ่นใส่น้ำมันใส่เพิ่น
เพิ่นก็แล่นน้ำดินเพิ่นเด้เพิ่นก็เลยบ่ได้
เอาไปใส่ปากจูดเพิ่นนั่น
ใส่ทั้งเทิงเนาะ
แม่
อืม อืมเอาซะเนาะ ตามหาทางเอ้ยอุตสาหอีกก่อนซะเนาะอยู่โซนไหนเด้บาทนี่
โดย
โอ้ย อืม ได้อันสามเที่ยวแล้วว่าแต่เช้ามานี่
แม่นอยู่มื้อเช้าที่คน มาแต่อยู่น้ำแล้วก็ค้นพื้น
อ
ตัดแถวในืนี่
ม อืม คือว่าแดดและอันนี้เนาะ หาหมวกใส่ในเด้อบ่สบายได้
โดย
<laughs> เข้าเดี๋ยวรอนั่นกันเนาะ เอาสะเนาะให้เพิ่นเฮ็ดไปได้ซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เชียง เบิ่งก่อนไปหาเบิ่งทางเอ้ยอุตสาหก่อนถามอัปเดต เบิ่งเราเพิ่มเติมอีกก่อนหน่อยนึงว่า
โดย
อ่า อืมเนาะ ผู้ใดมองเก่าพุ่นน่ะว่าบ่
แม่
ผ่านเจ้าเนาะพักเบรกพอดี อืม
ที่เช้านี้อยู่คนแถวในนี่
เออ
ไปอยู่น้ำมาแต่ก็อยู่พื้น โดย
โอ
ไปก็เมื่อกี้เอง
้ นี่ได้นี่เนาะ
แม่
ขอให้เป็นไม้นี่เป็นท่านเบิด
โดย
ไม่กระทงกระทันเนาะ เออ วันนี้ก็สีเดียงก่อนว่าวันนี้เดี๋ยวว่าหามาเพิ่มอีก
เอามาอีกยังจะขึ้นไปเอาพื้นหม่องเพิ่นดุดอีกมาใส่ปากจูดมัน
อื ม
โดย
อืม
ตัวนี้เป็นพื้นใหญ่เขาต้องใส่ทางกลาง ถ้าใส่ทางขอบมันสิบ่ไหม เขาต้องเอาเข่ากลางหรือว่าใส่ทางหัว
อื ม อืม เอาเดี๋ยวเนาะจัดแจงเฮ็ดเอาบ่เสียงก็บ่เคยนั่นดอกพี่น้องเอ้ยส่วนหลายเฮ็ดแต่ก่อนก็เฮ็ดแต่เตา
เตาอบ
เตาอบ
แม่
<laughs> แต่ว่าหลายปีแล้วล่ะ อืม เนาะ
แต่ว่าสิบ่ได้กองอยู่พุ่นบัดนี้กองลงมาพี่
อืม ยับขยายลงมาพี่อีกบ่
แม่นแต่ว่ามันบ่อยากใหม่แหละเพิ่นขุดดินมันลุบเด้
อื
แล้วลมมันพังบ่ได้
ม เปลี่ยนหม่องมุมใหม่ซะเนาะ
แต่สิเปลี่ยนลงมาทางนี้บัดนี้
อ่า
ขนาดย้านบ่ไหม้ยังได้ซาวสอบอยู่ค่ะบ่เชียง
ได้ทาสอบ
อืมอืมอืม อืม เอาตามนั้นได้ใช่เด้อเนาะพากันนี่แหละเฮ็ดนี่ได้สู้ๆพี่น้องเอ้ย
โดยบ่เสีย
อ่าไปต่อก่อนซะเนาะบ่เชียงกับพุ่นแล้วบัดนี้
โดย
อ่า ถ้าเบิ่งทางเอื้ออุตสาหก่อนจะว่ามากระตุกบ่ได้บ่จักนี่เนาะ
คือยังสิบ่มาดอก
<laughs> ยังอยู่มุมพุ่นพี่น้องไอ้เบิ่งนี่
แม่นอยู่หม้องเพิ่นจูดหม้องเพิ่นหยุดไปแหละ
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนซะเนาะตามไปเบิ่งก่อนคันบ่เห็นก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ย มื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละ อืมเอาวันนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ามีแต่สองอย่างอ่าหรือว่าสองเขตนี่แหละ เขตเทิงกับเขตทางทางออกเนาะ อ่าเรามาหาพื้นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะแต่ว่าลูกเต้านี่ รู้สึกว่าจะบ่ค่อยมาซอยแม่ช่วงนี้พี่น้องเอ้ย เออโอ้ แม่นแล้วนี่ โอ้ยเห็นล้อเขียวชิ้นแม่นแล้วแหละ อืม
เมื่อไร
ผู้
โอ้ยเดี๋ยวเมื่อว่ะ
ต่ำต่ำอยู่
เออเอาดูเดี๋ยวเมื่อน้องเอ้ยบัดนี้
โอ้ยเนาะ
เต็มเลยเด้
โดยโดย เอาสบายดีเอ้ย
โดโดสบายดี
โอ้ยเนาะเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
โดโดอยู่ดีมีแห้งอยู่นะเอ้ย
อื
นี่เลยก็เฮ็ดทานนี่แหละเธอเลยเจ็ดเป็ดชอบนั่นแหละ
ม เจ็ดแปดสอบ
โดยมันก็ควัดไปแล้วได้แต่
โอ้
นี่ฉันนอน
โดยโดย เบิ่งเขาขอหนีดไม้แน่
โดย
ใช้นี่มาผู้เดียวลูกเต้าไปใส่เบิด
อาลูกเต่าไปใช้ก็เมื่อกี้มันไปใช้เมื่อกี้ไปกับเผ็ดบ่
ฮะ
ไปไปคลองกระป้อมจะมั่มจะมีนั่นแต่บักคุกี้หัน
อ้าว
ไปใช้ไปดินบ่ไปใช้บ่นั่นคือขี่รถเซเล้งไปนะเมื่อกี้นี่นะ
คือ คือบ่เอาลูกมาซอยแน่
บอกบอกเขาไปพุ่นได้ ไปกระป้อมไปกองกระป้อมน้องเอ้ยเมื่อวานชอยอยู่เลาะเดียวเขาไม่อยากเว้านำยังว่าเด็กหน่อยก็ได้
อืม
เขาบ่เอาใจใช่นะมันเป็นสันน้องเอ้ย ลูกก็ได้ แต่ผู้ใหญ่ก็คือว่าแหละกับหยวกอยู่น้ำนั่นนะ
ตายแล้วอันนี้เนาะ
มันไปหั่น ก็ใส่ไปกับเขาเพชรนั่นแหละ
โหน้ามันไปเบิ่งอยู่เนาะ
โดย โดยไปหยวกก็ใส่แล้วลูกว่าแม่เอ้ยบ่ะ
อืม
ใส่อยู่น้ำโอ้ลูกเอ้ยบ่ะ แม่ก็สิไปอยู่ บ่ไปบ่ได้แหละ
อืม
ไปจอบให้แล้วน้องเอ้ย อือ ไปจอบให้แล้วในใจอยู่ไปอยู่ให้แล้วมันบ่ได้แล้วก็ยา บ่จักเนื้อไปเนาะจังสิไปแบบใดมันบ่ เออให้ฉันนี่เป็นเลย ในใจอยู่ไปอยู่ให้แหละ เฮ็ดได้เออเกิบก็ขาดเลยเกิบขาดเกิบขาด
มันยังอะนะ ว้าว
อืม
เกือบก็ขาดบาดนี้
ขาแล้วเกิบนั่น
เออ
นี่ พอแล้วบาทนี่
พอแล้วบ่บาดนี้
พอแล้ว
อืม มือละเล็กมือละน้อยเนาะ
โดย
แต่ว่าพื้นอยู่นี่นี่ลายอยู่เด้เนาะ
ลายที่มันอยู่หลุมพุ่นเอาบ่ได้
อืมห่อนท่อนเอาเนาะ
เออมันอยู่หลุมคันจูดเออแค่แน่ได้แล้วคันจูด
เออ โอ้มีแต่น้ำแท้นี่
พอบาทนี่
เออ
มาแรงอีก
เออเอาสำนี่แหละพอดีพองาม
เออมาแรงอีก ฮ่าโอ้เมื่อยก็ช่วยไปเนี่ยเฮ็ดไป
อ่า ลายอะไรบัดสิยู่เมื่อบัดนักได้อฮะ อ่า
มาแรงอีก แล้วก็แล้ว
เป็นยังไงไฟโต้เข้าอยู่บ่
เข้าแล้วได้น้ำพ่นนี่แหละ ได้ย้อนพ่นนี่แหละอันนี้บริษัทโอ้ย
อืมมีสองดวงเลยเนาะ
โดยซองอยู่เฮือนชออันนึง
เออ
อันนั้นแหละแพงไว้แหละ อืมใช้แพงไว้นะ
โดยโดย
แล้วบัดนี้พอมาแรงเอาอีก อือ โอ้ยเมื่อยเด้
เอาแต่ผ้าอีโต้อ่อนบ่มา
โดยเลื่อยก็มีอยู่ผู้อยู่หลุมพุ่น
ด้วยก็มีอยู่บ่
โดย
โอ้มีเสียมน้ำอันนี้เนาะ
มีอยู่ ไอ้เชียมันจะไปหาน้องใหม่ก็ยาแหละมันช่วยเลยที่น้อยจะไปหาก็ได้แถวนี้
ดอกกระเจียวได้เนาะ
ก็เมื่อยได้บัดนี่ ก็ยาแล้วใช้เกิบอันเดียวเนาะก็บ่ให้ใส่ซะไปมันขาดอันนึงเลย
คู่หนึ่งพ่อกระเทินนะบ่
บ่ใส่ซะ ฮะโอ้
ไปทั้งคู่เลยช้าเนาะ
โอ้
มาแต่หึงนะบ่
เพิ่มเติมแล้ว
ก็จังว่าเมื่อหากระตู่พุ่นจังบ่เห็น ไปเห็นแต่พ่อว่าพัดเพิ่นตัดไม้อยู่ต่ำๆอยู่
โดย อันนี้ว่าโอ้สิเมื่อแล้วบ่เดี๋ยวนี้ฮัน
เฮาสิออกเมื่อแหละ
โอ้ นี่เด้
ไปไปจอดอยู่ห่มพุ่นก่อนก็ได้ซะ
โดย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  อืม พอดีแหละทำนี้ก็ได้ มาแหล่งเอาอีก สามสี่โมงก็แหละ
โอ้ยางนี่บ่ได้หัวบ่ตั้งแต่ซื้อมานี่
บ่เทื่อนึงเปลี่ยนแล้วเทื่อนึง
บ่
อย่างในฮัน เบื้องเดียวเท่านั้นแหละ โอ้ยช่องปีนี้แล้วเนาะ ช่องปีนี้แล้ว
อืมโอ้ถือว่ายางยังดีเด้นี่เนาะ
โดย เดือนสี่ปีกายนี่อันนี้ก็ควบเดือนสี่ปีนี้เลยเด้หันสองปีเลยเด้
ใช้งานหนัก เออ ใช้งานหนักนี่บ่เคยยางยังบ่ทันได้หัวอยู่
โดย เอาก็เมื่อยเด้
เออ
เอาจะอยู่ไปไกลหลายได้ข่อยได้ เอ้าส่งขาดทางหลังก็จะบอกโอ้
เออเอาอยู่เขาห่มนี่ก่อน เอ็ด
อ๋อบัดนี้
โอ้ มีไม้ยังไงอันนี้นะ
เมื่อยเด้ไม่เป้า
ไม่เต้า
โดยไม่เป้า
ไม่เป้าเนาะไม่เป้าอันเขาเจ้าไว้ห่ออันนี้บ่
โดย โดย
เอ
โอ้ยหมกเด็กให้เด็กน้อยกินเด้หมกเขาเด้มันหอมได้
อ มุกมุกเขาเนาะ ดวงละแสนปลาย
อืมเป็นไข่ อืมเด้เขาได้
อืม
เอื้อยก็พ้นนั่นแหละบ่ว่าดอก
น้ำ น้ำหนักได้เด้เนาะมันได้เขาเนาะ
โอ้ยเมื่อยเด้
อืม
เฮ็ดได้เด้เนาะอยู่ไปอยู่เด้เนาะอยู่ไปอยู่เด้
ฮะ
อะอยากไปอยู่พุ่นแหละอยู่ไปนี่แหละ
อยากไปอยู่บ่
โดย
เฮ็ดนี่ได้สะไปอยู่กันคือเฮาบอกไปก็น่าแหล้ว
แม่คือว่าแล้วเนาะห้องน้ำห้องในกันแหละ อยากไปอยู่แล้วเบื่อก็ได้ อยู่นี่ก็ มีแล้วเนาะอยากไป จังซั่นน่ะ คิดเด้อคิดอยากไปอยู่
คิดอีกเลย
อยากไปอยู่ แต่อยู่ใช้กระตูบเฮาได้จ้ะคันว่าบ่ยกกระตูบเอื้อยนี่เด้ไปนะ
คันไปอยู่นั่นกระตูบมันบ่ยากก็จ้างเขาเจ้าเอาไปก็ได้อยู่ดอกกระตูบนะแต่มันยากมันห้องน้ำห้องในแหล้วคันเจ้าสิไปอยู่
โดย อันนั้นยังว่าลูกประชามคนซ้ำเนาะ
หรือว่าเจ้าสิไปอยู่ไปกลับจังซี่บ่
คันว่าเออเอื้อยผู้เดียวนี่
ไปไปมาๆแบบนี้บ่
อยู่พี่บ่สบายมันอยู่ในป่าในดงเด้
อืม
อาการไปถ่าไปถ่ายหั่นนะอาการถ่ายหนักถ่ายเบาหั่นแหละ
เออ
ปะเด็กน้อยเขาบ่ฮู้เนาะปะดินปะเรียนเด้เป็นหลอกเป็นหลอกซั่นนะเอื้อยมาคิดอีกอย่างนี้อีก คันสำหรับเออลูกผู้นึงซะแม่ผู้นึงซะซั่นนะ ก็เรียบร้อยอยู่นะ บัดนี้มันสามคนเด้ บัดเอื้อยรับสิฮู้จังได๋เขาไปถ่ายฉะชายซั่นนะก็คิด
พอดีบ้านเมืองเพิ่นสิเว้าได้เนาะ
โดยเพิ่นก็ แม่นเพราะว่าบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนะ
อ่า
ซั่นนะ
เปื้อเปื้อนไปโอ้บ่ได้เด้เนาะไปอยู่
โดย มันบ่สะอาดได้แถวนั้นบัดนี้หั่นหลอกไปหลอกมันซ้ำ
เออ คันไปอยู่คันไปอยู่พุ่นนี่ เจ้าสิเฮ็ดทานได้บ่ไม้บ่ได้มีไดอยู่พุ่นน่ะ
บ่มีอยู่ได้มีอยู่
มีอยู่บ่เจ้าเจ้าสิจักหาอยู่บ่
โดย ฮู้หั้นแหล้วดงตัวใดก็อย่าไป
เออเจ้าสิสู้ทางอันยายเพ็ญได้อยู่บ่ยายเพ็ญเราเฮ็ดได้ได้ทานแบบนั้นน่ะคุมบ่ทีบได้เราเฮ็ด
อืมได้ได้แล้วก็ถามไปแล้วเอื้อยก็ถามผู้นั้นผู้นี้แหล้วผู้เพิ่นใหญ่อะไรฉันจะไป
เอ
เฮ็ดทานแหน่พักเพิกแหน่เอื้อยก็บ่เฮ็ดอันนั้นดอกถามเพิ่นว่าเออบ่อนหั้นบ่อนนี้เอาได้บ่จังซั่นนะ
อ ถามเบิ่งเนาะถ้าเพิ่นให้ว่าเอามาเราก็ไปเอามาเฮ็ด
โดยถามเบิ่งคัน โดยอยู่ไสก็ไปเอามาคือเก่า
แต่ว่าอยู่เขตนั้นก็มีอยู่เห็นหลายครอบครัวอยู่เพิ่นก็
โดย
อ่าเผาถ่านอยู่เราเห็นอยู่ ได้อยู่ดอก อ๋อมันอยู่นอกหมู่บ้านเด้
ไปแล้ว
ว่าสิเฮ็ดถ่าน แต่ว่าก็บ่แน่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าก็ได้ยินข่าวออกมานี่เพราะว่าเพิ่นห้ามเฮ็ดถ่านเด้
โดยแม่นแล้ว
แม่นบ่
แม่นหน่วยเพิ่นก็บอกอยู่นี่
อ่าน เพิ่นมาบอกแล้วบ่
โดยมาบอกแล้ว
เออ เฮ็ดนี่ได้ซะบัดนี้
แต่ว่าไปขายหั้นอยู่บ่ได้แล้วอยู่ไปขายในเมืองสมมุตินั่น คันไปขายตามหมู่บ้านนี่ได้อยู่เทื่อละสิบสอบแปดสอบจังนะคันเฮ็ดหลายเหลือเกินก็บ่ได้เพิ่นว่าเดี๋ยวนี้
อื ม เอาแบบพอดีพองามเนาะ
โดย คันว่าห้าสิบขึ้นไปโอ้ยบ่ได้แล้วเพิ่นว่าไหม
โอ้
อันนี้ว่าเออเจ็ดสอบแปดสอบนั่นคือเอื้อยว่าหั้นนะเฮ็ดแต่ละเทื่อนี่นะ ก็บ่อยู่ไปทางใดอีกจังนะคันบ่อยู่พุ่นก็ขายบ้านนั้นซะ
เออ
ได้เพิ่นว่าเดี๋ยวนี้กับไม้ล้มไม้ตายหั้นแหละสมมุติว่าไม้เป็นๆจังนะตัดนี่บ่ได้
เอาไม้แบบที่ว่าคล้ายๆคือเพิ่นรุดเสียแบบซี้เนาะให้เจ้ามาตัดเอาซี้นั่นบ่เป็นหยังเนาะ
โดยไปหาเก็บเอา บ่เป็นหยัง
อ่าเฮ็ด อืม
แต่ฉันคันว่าไม้มันยืนแบบนี้บ่ได้แล้วนี่บ่ได้เด้
โอ้ไม้ธรรมชาติบ่เนาะ
โดยบ่ได้
อ่าอันนี้แหล้วสิปักชุ่มชุ่มเย็น
แต่ว่าผู้ชายหั้นเพิ่นได้เออก็อย่าเพิ่นน่ะนะแต่เอื้อยนี่บ่ได้แล้วเอาแม่เอาแม่ก็ยังเอื้อยเอาบ่ได้แบบนี้ค่ะ มันยืนอยู่เด้
อื
สิหาเก็บแบบนี้แล้วไปอยู่พุ่นคือกันเพิ่นบ่ให้ดอกว่าเอื้อยว่าคิดว่าว่า
ม อืมๆ
บ่ต้องไปขอนำเพิ่นแหละพอได้เจ็ดแปดชอบเนาะก็พอได้กินหั้นนะแล้วก็พักเคิกอีก
ก็ มีแต่ว่าคันเจ้าอยากย้ายไปอยู่พุ่นก็ไปแล้วแหละเห็นนี่ได้ซะ
อ้าวก็ไปเฮ็ดได้มันบ่ได้ดอกน้องเอ้ยไปก็อือ
ฮะ เป็นนี่ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าเจ้าอยากออกไปเจ้าก็ไปอยู่รู้แล้วมันก็แล้วเด้น้ำในเลินก็มีแล้ว
โอ้ย อืมมันก็ อ่าแล้วแล้วแต่ว่าเอื้อยสิไปจั่งใดตูบตาบมันก็ยากหั้นนะยากเดะ
อ้าวตูบก็ให้เขาเจ้ามาจ้างคนไป
โอ้ยพันจะมีเงินอย่าว่าจั่งซั้นกว่าบ่ได้มีเงินนี่เงิน
ฮะ อ่าน
มีอยู่นี่สี่สิบพันนี่มีอยู่
ใช้
เออมีอยู่นี่นี่เออมีได้เท่านี้เท่านี้อย่าเว้าชื่อนั้นชื่อนี้นำในแต่ละมื้ออะเด้หะเด้หันหันก็มีหยังหะเด้
อ๋อมามามายืมได้ไหม
เอาก็สี่สิบปลายนี่สี่สิบเก้าพันบ่ได้ตัวบ่ได้อำน้องเอ้ยนี่นี่นี่ค่าเงินค่าทานแล้วนี่ฮะ
พอได้ไปซื้อกระแลมกินนี่ ยืมน้ำนี่ เงินขายทานแจ็คชอบนี่นะ
ห่าน นี่ หมดแล้วแปดแปดซอบแปดซอบแล้วไปใช้หนี้อยู่พุ่นก็แสนปลายหั้นนะ
อืมเดือนนั่น
คืนไปเท่า
ห้าสิบพันบ่นี่นะ
โดยได้ห้าสิบพันเหลือนั่น
ห้าสิบพัน มายืมได้ไหม
นั่นนะ
ได้บ่
โอ้ย <laughs> อย่าวางฉันกว่า
งาน โอ้ยหิวน้ำนี่ไปซื้อกระแลมกินนี่
<laughs> อืมแนวนี้นั่นเป็นหั่นบ่อยากเว้า
งานใส่ถุงไว้เลย
แล้วก็จังนั้นก็ชื่อนั่นชื่อนี้น้ำเป๊ปซี่ได้เอื้อยอยากน้ำส้มมันบ่เออจังมีเหือมีแฮงเฮ็ดแบบนี้หั้นนะ
โอ้
ก็ซื้อกินกันแล้วก็
ยเนาะ หัวหน้านี่เขาถามว่ายืมเนี่ยก็บ่บ่น้ำเฮานี่
ฮ่าโอ้ยเมื่อยเด้
ให้ยืมอยู่บ่
เออก็บ่เป็นหยังดอก
สองเดือนยังสิมาจ่ายเทื่อนึงเด้อ
โอ้ย ตายแล้ว ซื้อน้ำซื้อในอีกน้องเอ้ยเออมื้อเช้านี่ก็ไปซื้อน้ำสิบพันน่ะได้น้ำกินนั่นเนี่ยเขาเว้าอันนั้นนี่หั้นนะจึงว่าเฮ็ดตลอดมันบ่ทานหั่น
<laughs> ฮะ โอ้
ต้องใช้เงินคู่มื้อคู่มื้อหั้นนะ
ยเนาะพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใด
เออซั่นแหละเฮ็ดได้เฮาบ่มีไผ
อ่ากะถ้าโยกย้ายไปก็เนาะเครื่องฮู้แหล้ว
โดยบ่มีเงิน โดยบ่มีเงินอย่าเว้าเงินบ่หลายได้อยู่เทื่อละสามแสน
อืม
สองแสนเออว่าซั่นเออขายถ่านบ่ว่าบ่ได้บ่ประมาทดอกหั้นน่ะเหือแฮงตัวเองแต่ว่ามันก็อยากเนาะปลาดุกหั้นเด้ให้เขาซื้อได้เด้หั้นปลาดุกหั้นก็สาวพันบ้านน่ะเด้
อืม
ซั่นนะ
เป็นแล้วนะอยู่ในกินเนาะ
นั่นนั่นแหละจึงว่า
อืม
อืมบ่อยากเว้า
อยากอยากย้ายไปอยู่อยู่แต่ว่า
โดย เอาไปบ่ได้แล้วบ่ได้บ่ได้ตัวตูบนี่เออคันสมมุติว่าบ่มีแล้วตูบแบบงามๆแบบนี้หั้นนะกระป๋องกระแปงคือแบบตูบแบบนั้นหั้นนะหั้นเด้ก็สิว่ามากเนาะ
อืม ได้เอาตูบน้อยเจ้าไปจังคันว่ามีงบมาหรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยก็
โดย เมื่อยเด้
ต่อเติมเอาคือยายเพ็ญเนี่ยก็อยู่ได้แล้ว
โดยอยู่ได้เนาะบ่ยากนั่นแหละยังว่า
บ่ยากดอกนั่นนะแต่ว่ามันยากตรงที่บ่มีงบนั่นแหละ
นั่นแหละยังว่าบ่มีแนวเอาไปนั่นแหละน้องเอ้ยอย่าเว้า
เออ มีแต่ว่าก็
ยากจังว่าเมื่อย
อ่าอดทนอยู่ในสู้เอาก่อนอยู่นี่ก่อนเนาะน้ำไหลก็มีแต่ว่าเจ้าหาแนวไปปลูกเด้อ
อย่าไปอยู่ไปนั่นแหละเอาอยู่ไป โดย
ของปลูกของพังเจ้าน่ะมีน้ำมีในแต่เพิ่นเจ้าน้ำให้ได้เอาไปปลูกไปพังเด้อมีหยังก็ไปปลูกไว้ก่อน
ว่าไปปลูก พอดีแล้วมันตาย มันตายแหละ
เอาสิตายในไหนน้ำก็มีสิตาย
เอากับเอื้อยบ่ได้นั่นมันนั่นแหล้วบ่ได้ยาบ่ได้ดอก
ก็ให้ลูกชายแล้วไปเบิ่งเด้
โอ้ยจักซำใดลูกก็ได้
ฮะ
จักไปอันนั้นหรือบ่ไปหดหรือบ่หั้นนะมันตายหั้นแหละสิได้แบบนั้นแหละเอื้อยบ่อยากเว้า
ไปปลูกไว้ยามมันตาย
ตาย
ยังบ่ยังบ่ได้ไปเบิ่ง
ต้องหดคู่มื้อ หดเช้าหดแลงเนาะเอ้ยยามนี้ซ้ำหั้นนะเออคิดได้อยู่โดยโดยเออคิดได้อยู่
เอาเอาซะแล้วแต่เจ้าซะเนาะเฮา เฮาแค่แนะนำเด้อ
โดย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 
เจ้าบ่เฮ็ดก็แล้วแต่เจ้า
มันเป็นจั่งซั้นหั้นนะเฮาบ่ไปอยู่กับมันละเอื้อยบ่ได้ไปเด้จั่งซั้นนะ
เออ เออๆ
มันตายบ่ว่าหยังดอกตายหมดแล้วแหละ ลูกว่าเอาใจใช้ซะไปแล้วก็ได้เออไปยวงน้ำไปเล็กน้อยแล้วไปหาซะแบบบุกเพชรไปหาไปนำเพชรจังซั่นนะขี่รถไปนำเขานั่น
อื ม
แล้วก็ เลี้ยวไปหั้นนะมันบ่คือดอก บ่คือแม่ฉันบ่คือบ่คือเอื้อยหั้นนะ
โดยโดย
เฮาก็เอาใจใส่ได้เอออันนั้นอันนี้เออซั่นนะอันนี้ยาคิดได้แต่คิดนั่นแหละ
อืม
ก็ยาได้ปะ
เนาะ ใช้สาวเมื่อยแล้วบ่
โดย
ไปสาวเมื่อยชาวบ้านนี่
โอ้ยเมื่อยเด้อ
อ่าเดี๋ยวท่าก่อนเฮาไปเอาขนมมาให้ก่อนเด้อ เอาบ่ขนม
เออเอาแล้วเนาะ
อ๋อยังว่าใหญ่แล้วบ่กินขนม
บ่กินกินอยู่กินแหละบ่เมื่อยเด้
กินอยู่บ่ เออ
เจ็บแอวยังว่าเจ็บเจ็บเด้
เออเอาเอาท่าแป๊บนึงเด้อ
โดยโดย
อืมเอาบัดนี้เนาะ มีแต่ขนมเด้อมาฝากเลยเด้อ
โดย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 
โดยเอาเอ้ย อ่ากินกับข้าวก็แซ่บอยู่เด้นี่กะ
อืมโดยโดยน้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเด้อ
อ่าบ่ได้มีแฮงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อ
โดยโดยสุขภาพแข็งแรงเบาเชียงเอ้ยเด้อให้อยู่ดีมีแฮงตลอดปลอดภัยน้องเอ้ย เจ้าให้มีความสุขความเจริญไปเรื่อยๆให้อยู่ดีมีแฮงสาธุเด้อเอาขนมนี่ให้เอื้อยกิ้นมีเหือมีแฮง
โอ ยบ่เป็นหยังเอ้ยเนาะโดยโดยเอาสู้ๆเด้อ
โดยโดยโดยน้องเอ้ยขอบขอบใจหลายๆสาธุบ่เชียงเอ้ย
อ่า โดยโดยโดยเอาสบายดีเนาะเอ้ยเนาะ
โดยโดยสบายด
โดียไปบัดนี้เด้อคอยอยู่เมื่อเด้อเนาะลูกเต้าก็บ่
โดยโดยโดย
จับมาบายซ้ำพี่น้องเอ้ย เป็นลมเป็นแรงนี่อย่าเข้าไปเลิกได้นะในป่านี่ยังล่มลงหั่นน่ะโย
นั่นเลยจึงว่าก็ยาแล้วบ่เป็นหยังดอก
เออ เนาะ
เออบ่อยากปานใดเด้อเพราะว่าขาดเด้ก้นขาดบ่อยากปานนั้นปานใดบ่อยากให้เห็นปานใด
อืม โดยโดยโดยป้าใส่เอ้ยเมื่อเนาะ
โดยโดยขอบใจหลายๆบ่เชียงเอ้ย
โดยโดยเฮาสิออกเมื่อก่อนบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดย
โดยโดยไปไปไปขออยู่เมื่อ
เนี่ยกันบาทนี้
อืมแล้วเหยียบน้ำอีกก็พอแห้งเนาะ
เออเกิบขาดเด้
เกือบกระขาด เออหมู่บ้านมากระทันช่ำพี่น้องมีแต่น้ำ อืมเนาะ เอาพี่น้องเนาะก็นี่แหละพี่น้องก็ยังยืนยันคำเก่าคำเดิมพี่น้องเนาะโยกย้าย เราก็อยากไปอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าการเคลื่อนย้ายนี่แหละพี่น้องเนาะ มันต้องใช้เงินไหนพี่น้องเนาะ เราต้องเว้าในความเป็นจริงเดี๋ยวได้พี่น้องให้เพิ่นบ่มีถ้าสิหาญาติพี่น้องวันนี้เพิ่นบ่ได้ไปให้ได้พี่น้องเอ้ย ต่างคนก็ต่างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เนาะ พอนึกว่ามันไกล มีแต่จ้างอย่างเดียวพี่น้องจ้างไปอยู่บาดนี้ก็ ยากปัญหาตามมาอีกบาดนี้เนาะห้องน้ำห้องในตัวนี้แหละสำคัญพี่น้องเอ้ย ลูกเราบ่ยังบ่จักยังช้ำบาดนี้ ไปเสลดเจิดเจยไป ที่ เดินดินแปลงของเขาเจ้านี่ ยากอีกเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เดี๋ยวตามมามันยังยากแน่พี่น้องเอ้ย เนาะเอามีแต่ว่าตามนั้นแหละพี่น้องเนาะถ้าว่าเพิ่มเติมจังใดก็บ่เชียงก็สิเข้ามาเนาะ ถ้าบ่มีก็มีแต่ว่านานๆที่จะเข้ามาอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเอามีแต่ว่าบ่เชียงลาพี่และน้อง เอฟ ซี ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแรงสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ สมมุ่งมา่ปรารถนาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดี